สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็วันที่ 30 มกราคมนั่นเองนะเพื่อนๆ GTA V Online นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตแล้วนะฮะ ก็คือถ้าคลิปนี้ออกไปก็คืออาจจะออกช้าหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าเนื่องจากผมอัดเนี่ยคือเป็นเวลาแบบโอ้โหแบบหลายทุ่มแล้วนั่นเองเพื่อนๆก็จะเที่ยงคืนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะมาบอกข้อมูลแล้วกันนะเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้ไปแล้วนะครับผมสำหรับคนที่น่าจะเล่นพรุ่งนี้หรือไม่ก็เล่นวันมะรืนนะครับผมก็เดี๋ยวจะบอกให้นะเพื่อนๆว่ามีอะไรกันบ้างนะอัปเดตนี้นะเพื่อนๆจะอยู่ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์เลยนะเพื่อนๆเป็นข้อมูลของผมนะที่ผมจะบอกไปนะครับผมใครที่ไม่ได้เล่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่ต้องผิดหวังนะครับเขายังมีแจกของอยู่นั่นเองนะฮะปกติเขาจะไม่เคยปล่อย rate แบบนี้นะครับปกติเวลามีกิจกรรมเนี่ยเขาจะเอาแบบเอาแค่สัปดาห์นั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะล็อกตายเลยนะว่าสัปดาห์นั้นแค่นั้น แต่ตอนนี้ใครที่ไม่ได้เก็บของจีนนะครับผมไปเก็บทองจีนนะเพื่อนๆยังสามารถไปเก็บกันได้นั่นเองนะเพื่อนๆ36ไอ้36 จุดที่ผมทำคลิปออกไปให้ดูนะครับแล้วก็ใครที่เข้าเล่นนะครับผมในช่วงสัปดาห์นี้ก็จะได้รับเหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมจะเป็นชุดที่แจกฟรีเป็นจี้นะครับผมเป็นหมวกนะก็รับทันทีเลยนะครับผมขอให้เพื่อนๆไปเช็คที่ร้านค้าหรือว่าในบ้านของเราได้เลยนั่นเองนะเพื่อนๆ ก็จะได้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะมีไอ้รถนะเพื่อนๆที่ผมทำคลิปออกไปนะครับผมเป็นรถแข่งนะของ Lunar New Year นะเพื่อนๆเป็นของ Stunt Race นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะชนะหรือแพ้นะครับได้ลายรถไมบาสูพีนัมบา FF นะครับผมได้ทุกคนเนี่ยหลังจากเราเล่นจบนะครับผมก็จะนับถอยหลังเลยประมาณ 3 วันนะครับผมหรือว่า 72 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆก็จะได้ลายรถนั้นเข้าอู่แต่งรถเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะ แพ้ชนะก็ได้นะครับจริงๆเล่นแค่รอบเดียวก็พอนะขอแค่เล่นกับคุณเล่นกับใครก็ได้นะครับเล่นแค่รอบเดียวก็พอนะครับคุณก็จะได้รับไปเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็เขามีโบนัสเงินนะฮะคูณ 2 แล้วก็ RP คูณ 2 ด้วยสำหรับการ Stunt Race ของไอ Lunar New Year นะครับผมก็ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆแล้วก็กิจกรรมสำหรับสัปดาห์นี้นะเพื่อนๆก็เพื่อนๆต้องไปเล่น Dispatch Work นะครับผม 1 ครั้งนะ Dispatch Work คือภารกิจอะไรนะครับก็คือภารกิจรถตำรวจนั่นเองนะครับเล่นแค่ครั้งเดียวรับไปเลยเงิน 100,000 พร้อมกับแว่นตานะครับผมเป็นแว่นตาสีดำนะเพื่อนๆแต่ว่าก่อนจะเข้าตัวเราเนี่ยก็อาจจะประมาณ 72 ชั่วโมงหรือ 3 วันเหมือนกับไอลายรถเลยนะเพื่อนๆก็อาจจะเข้าช้าหน่อยนะครับภารกิจประจำสัปดาห์เนี่ยก็คือเพื่อนๆต้องไปเล่น Drag Race นะครับผมของไอของ LS คามิเนี่ยเพื่อนๆต้องไปเล่น Drag Race นะครับ2ครั้งนะครับรับไปเลย 100,000นะครับอันนี้เป็น challenge ประจำสัปดาห์นะครับจะอยู่แค่ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็แนะนำให้ไปลองเล่นกันนะครับผมเล่นค่อนข้างง่ายมันอยู่นะครับได้กดในตัสด้วยนะครับผมได้เห็นเข็มไม้ด้วยนะก็ถือว่าเป็นการแข่งที่ดีมากๆอันหนึงเลยที่ผมค่อนข้างจะแนะนำนะครับผมโบนัสเงินคูณ 2 และ RP คูณ 2 นะครับยังมีอีกนะเพื่อนๆก็จะมี Anniversary Mode นะครับเป็นของ Drop Zone นะครับใครที่เล่นกับเพื่อนอยู่แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรใครที่เล่นคนเดียวก็อดไปแล้วกันนะครับผมแล้วก็โบนัสเงินเฉพาะคูณ 2 เลยนะอันนี้เป็นของ Auto Shop เลยนะเพื่อนๆก็เป็นงานส่งรถลูกค้านะครับผมใน Auto Shop นะครับเป็นAuto Shop ไทย Job นั่นเองนะเพื่อนๆก็เป็นแบบคูณ2นะครับผมก็ไม่ได้มากได้มายอะไรจริงๆปกติเวลาส่งลูกค้าก็อาจจะได้แบบหลักหมื่นนะอันนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผมเพิ่มคูณ2ขึ้นมาใครที่เป็นแบบใครชอบ Auto Shop อยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่เหลือคือไม่คูณนะเพื่อนๆคือที่เหลือไม่คูณนะครับแบบพวกภารกิจใน Auto Shop อะไรอย่างเงี้ยไม่คูณนะครับไม่คูณนะคูณแค่ ไอส่งรถลูกค้านะครับผมใน Auto Shop เท่านั้นเองนะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่ธรรมดามากเลยนะครับผมสำหรับโบนัสเงินคูณ2นะฮะไปครับเดี๋ยววันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูข้างหลังผมก่อนเลยนะฮะเพื่อนสำหรับรถนะฮะเมื่อกี้เป็นข้อมูลคูณ2นะคือหมดแล้วจริงๆนะคือเหมือนเอาสัปดาห์ที่แล้วมาผสมกับของใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับไม่แตกต่างเลยนะครับแล้วก็น่าจะไม่มีรถมาใหม่นะครับถ้าปกติมีรถมาใหม่เนี่ยเขาจะเอามาโชว์ที่ร้าน Luxury ก่อนเลยนะ นี่ครับผมคันนี้เป็น Neo B นะครับหรือ BMW i8 นั่นเองนะครับก็เอามาโชว์เหมือนเดิมนะอันนี้เป็นรถเก่าแล้วนะเพื่อนๆไม่ใช่รถใหม่อะไรนะครับผมมาตั้งแต่โอ้โห DLC ที่ผ่านมาแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่า ไม่ได้ใหม่นะครับการันตีเลยว่าไม่มีรถมาใหม่แน่นอนนะครับผมคันนี้นะฮะก็จะเป็นไอตัว Chevrolet Camaro นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นตัว Convertible นะครับอันนี้เป็นแต่ในเกมเนี่ยจะเป็น Vigero ZX ตัว Convertible นะครับ ก็ดีนะฮะก็คือแม็กนะครับผมที่ผมคิดว่าดีนะก็คือแม็กเลยนะฮะเพราะว่าแม็กเนี่ยคือแต่งไม่ได้นะครับแล้วแถมเขาทำสีดำมาให้ด้วยนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวเปิดประทุนได้นะฮะในเกมเนี่ยจะมีตัวที่เปิดประทุนได้กับไม่ได้นั่นเองนะถ้าเปิดไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับแต่ถ้าเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะมีของแต่งที่มากกว่าหน่อยนะครับของแต่งภายนอกเนี่ยดูเหมือนกับตัวแรกนะครับแต่ว่าจะมีพวกลายแต่งอะไรเงี้ยที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับตัว Convertible นั่นเองนะใครที่ชอบตัว Convertible นะครับก็สามารถมาซื้อได้นะครับที่ร้าน Luxury หรือว่าจะซื้อในร้านหรือว่าจะซื้อกดในเว็บเอาก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณซื้อที่ร้านค้า Luxury เนี่ยคุณก็จะได้แม็กแบบนี้ลายแบบนี้นะครับทุกอย่างแบบนี้ไปเลยนะครับผมก็อาจจะมีข้อดีตรงนั้นนะฮะมาเดี๋ยวมาดูในเว็บกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันเข้ามาบ้างนะครับ โอ้โหไม่มีอะไรอัพเข้ามาใหม่นะครับสำหรับร้าน Legendary นะฮะแล้วก็เจ้า Neo B เมื่อกี้ก็ไม่ลดราคาด้วยครับเอามาโชว์ทำไมผมก็ไม่เข้าใจนะครับ <laughs> เอามาให้รู้ว่าวันนี้ไม่มีรถใหม่แน่ๆนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูที่4ประตูนะครับ4ประตูนะครับผมมี Tailgater นะครับผม Tailgater S นะครับผมลดราคาจากล้านหนึ่งนะเหลือ 780,000นะครับไปรถคันสีเหลืองที่อยู่ใน Auto Shop นั่นแหละเพื่อนๆไอ้4ประตูที่ Audi ที่เพื่อนๆหลายๆคนนะต้องได้สัมผัสกันมาบ้างนะครับถ้าใครไม่มีรถใน Auto Shop นะฮะต้องได้เล่นคันนี้แน่นอนแต่ถ้าใครอยากลองแต่งเองก็สามารถซื้อคันนี้ได้เลยนะไปทำ ซื้อคันนี้ไปแล้วก็ไปทำภารกิจของ Auto Shop ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ มาดูที่มอเตอร์ไซค์นะครับผมมอเตอร์ไซค์ไม่มีอะไรลดราคานะครับ Special พวก F1 ก็ไม่ลดราคานะครับมาดูร้าน Southern นะครับร้าน Southern ก็ไม่มีอะไรอัพเข้ามาใหม่นะครับไปดูที่2ประตูกันก่อนนะ2ประตูมี Hot Ring นะครับผม Avalon นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นกระบะซิ่งนะครับผมที่แรงกว่า Firebolt ASP นั่นเองนะเพื่อนๆคือแรงกว่าคันนี้อีกนะแต่ผมยังไม่ได้รีวิวไปให้เพื่อนๆดูนะผมทำไว้แล้วแต่ผมยังไม่ได้ตัดนะครับผมยังไม่ได้ตัดนะเดี๋ยวไว้ผมตัดแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้ดูว่าแม่งแรงกว่านะครับคันนี้คือมันดีจริงนะผมไม่เถียงนะมันดีไปผมคิดว่านี่คือ the best ของกระบะแล้วนะครับแต่ว่าคันนี้ถ้าคุณเทียบแค่ความแรง Hot Ring Avalon เนี่ยคือแรงกว่านะครับเพราะว่ามันด้วย ทรงมาเป็น NASCAR มั้งเพื่อนๆแบบมันคือแรงกว่านะทั้งที่มันเก่ากว่านะครับมันแรงกว่าเยอะมากนะครับคันต่อมาคือเจ้า Dominator ASP นะครับผมใครที่ชื่นชอบหรือว่าเป็นสายสาวกแบบต้องการเล่นภารกิจของ Auto Shop เนี่ยก็แนะนำให้ซื้อกันได้นะครับเพราะรถพวกนี้สามารถเอาไปใช้ในภารกิจได้นั่นเองนะอย่างเช่น Dominator ASP นะครับลดราคาจาก1.7 ล้านเหลือ1.2 ล้านนะครับคันต่อมาที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนก็เป็นรีมัสนั่นเองนะเพื่อนๆหรือนิสสันซีเวียนะครับลดราคาจาก1.3 ล้านเหลือ950,000นะสำหรับคนที่ยังไม่ปลดราคานะครับใครที่ปลดราคาแล้วก็ซื้อได้แค่700,000เท่านั้นเองนะก็สามารถใช้ในภารกิจได้เช่นกันครับคันต่อมาใช้ในภารกิจได้นะแต่คนเขาไม่ค่อยนิยมนะส่วนใหญ่ก็ซื้อไปแอคอย่างเดียวนะครับผมก็คือเจ้าเวเลเนอร์ HKR นั่นเองนะเพื่อนเป็นกระบะนะครับแต่เป็นกระบะที่เป็นแบบทรงดูเก่านิดนึงนะครับผมลดราคา 900,000 เหลือ 660,000นะครับผมสำหรับคนที่ปลดราคาแล้วนั่นเองนะ ก็ถือว่าลดเฉพาะรถ tuner นะครับชัดเจนนะครับว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ของแบบว่า Auto Shop เลยนะครับผมมาดูที่ 4 ประตูนะครับ 4 ประตูไม่มีอะไรลดราคาเลยนะฮะ มาดูที่ออฟโรดนะครับออฟโรดก็ไม่มีอะไรลดราคานะครับมาดูที่ร้าน luxury ครับไม่มีอะไรลดราคานะครับมอเตอร์ไซค์ โอ้โหก็ไม่มีอะไรลดราคานะครับ special พวก โอ้โหโกคาร์ทก็ไม่ลดราคานะครับผมมาดูที่ Warstock นะฮะ Warstock โอ้โห ขาวโพลนนะครับผมเหมือนว่าจะไม่มีอะไรลดราคานะครับผม โอ้โห ไม่มีอะไรลดราคาสักอย่างนะครับไม่มีอะไรลดราคาสักอย่าง โอ้ มาดูร้านเบนนี่หน่อยนะฮะ เบนนี่อาจจะใจดีนะแต่เบนนี่หลังๆมาไม่ลดเลยนะไม่ลดสักนิดเลยนะนี่ไม่ลดอีกแล้วนะครับผมเบนนี่นี่เหมือนเดิมนะครับนิสัยเขาคงเส้นคงวาจริงๆแล้วก็ Arena War นะครับผมโอ้โหไม่ลดราคานะครับ โอ้ ดูเครื่องบินกับเฮลิคอปเตอร์นะครับ นี่ครับผมมีเครื่องบินนะคาโยไม่รู้ว่ามีคนชอบหรือเปล่า เหมือนเครื่องบินคาโยนะเพื่อนๆลดราคานะครับใครอยากได้ก็มาซื้อกันได้เลยนะโอ้โห หัวจะปวดนะครับผมน่าจะเป็นเครื่องบินลำเดียวกับที่ไปคาโยแล้วก็น่าจะเป็นเครื่องบินเดียวกันที่ไปรับพี่หัวโล้นนะครับผมในไฮ2นะโอ้ตายแล้วเอาเครื่องบินอย่างนี้มาลดราคานะครับไม่รู้จะมีใครจี้ซื้อหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ดูเรือกับโอ้โหเรือก็ไม่มีลดราคาเรือยอชต์ก็ไม่ลดราคานะครับ โอ้ยแน่นอนครับผมจักรยานก็น่าจะไม่ลดละมันลดทำไมนะราคาถูกขนาดนี้ เออ เพนท์เฮาส์นะครับผมก็ไม่ลดราคานะครับผมมาดูที่ธุรกิจกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจาก clubhouse เลยนะครับ clubhouse ไม่ลดราคานะครับผมบังเกอร์นะครับ ไม่ลดราคานะครับ hangar นะ ไม่ลดราคานะครับ facility ไม่ลดราคานะครับ nightclub ไม่ลดราคานะครับ arcade ไม่ลดราคานะครับ auto shop นะฮะ auto shop ลดราคา 30% นะครับเพื่อนๆแบบรวมอันนี้คือรวมทั้งพวกค่า renovate เลยนะครับผมใครที่อยากเปลี่ยน location ไปที่สำหรับ auto shop นะไม่ต้องทำอะไรคุณก็ไปซื้อใหม่แต่งใหม่ทุกอย่างนะครับแล้วคุณก็ วางทับอันเดิมได้เลยนะครับผมเขาก็จะมีส่วนลดราคาให้นั่นเองนะเพื่อนสำหรับใครที่อยากได้ลายครูนะครับผมก็กดไปที่อันแรกได้เลยก็จะเป็นลายครูของเพื่อนขึ้นมาเองนะครับใครที่อยากได้แบบไหนก็ไปกดเอานะครับผมใครที่ไม่มีลายครูก็ไปกดเอาเลือกตรงนี้นะครับผมอยากเปลี่ยนก็ต้องเสียเงินหน่อยนิดนึงนะครับผม staff นะครับผมสามารถใส่ได้หมดเลยนะเพื่อนทุกอย่างนะครับลดราคาหมดนะเพื่อนๆใครที่อยากย้าย location นะครับวาระของคุณมาถึงแล้วนะครับราคาไม่แพงมากนะครับลดราคาทุกอย่าง 30% สำหรับ Auto Shop นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็มาดูที่ Salvage Yard นะครับ Salvage Yard ไม่ได้ลดราคานะฮะบอลฟิตนะครับไม่ได้ลดราคานะครับแล้วก็ Garment Factory นะครับก็น่าจะไม่ลดราคาเหมือนกันนะครับถ้า Auto Shop ลดราคาแล้วนะครับโอเคไปดูที่ High End Apartment นะครับก็ไม่ลดราคานะครับตึกจอดรถได้50 คันก็ไม่ลดราคาเช่นกันนะเพื่อนๆแล้วก็มาดูที่ตึก CEO แล้วก็ตึก Agency นะครับก็ไม่ลดราคาเช่นกันนะฮะเท่ากับว่าวันนี้หลักๆน่าจะเป็นของ Auto Shop ล้วนๆเลยนะเพื่อนๆแล้วก็เป็นการทำภารกิจไอของคนจีนนะครับผมไปเก็บนะฮะเพื่อนๆไปเก็บแต่ละจุดเนี่ยก็จะได้เงินนะครับผม888 บาทนะครับแล้วก็จะได้ RP 888 RP นั่นเองเนี่ย RP ก็คือเลเวลของเรานั่นเองนะครับผมก็สัปดาห์นี้น่าจะมีประมาณนี้แหละนะเพื่อนๆโอ้โหแม่งโคตรน้อยเลยนะครับแต่ไปเดี๋ยวไปดูไปหวังรถแรงกับพี่เหม่งกันดีกว่านะแล้วก็ไปหวังจาก LS กันดีกว่านะครับเผื่อเขาอาจจะมีของดีๆไงเผื่อเขาอาจจะมีของดีๆให้เราไปครับผม let's go โอเคฮะตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ร้านพี่เหม่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเริ่มจากรถคันซ้ายนี่ก่อนเลยนะเพื่อนๆก็คือเจ้า Max Co นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นตัว race car นะครับหรือว่าตัวแข่งนั่นเองนะเพื่อนๆบางคนนะครับอยากได้คันนี้แต่ว่าอยากเอาลายออกนะผมบอกก่อนนะครับถ้าจะเป็นตัว race car พวกนี้มันจะเอาออกไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นข้อเสียตรงนั้นนะแล้วก็สามารถมาซื้อได้ในราคา 385,000 ครับอันนี้เป็นรถ rare นะครับผมบอกก่อนนะครับใครที่อยากได้ก็มาซื้อกันเก็บไว้ได้นะใครที่เป็นสายสาวกแบบนี้นะครับคันนี้เป็นสปอร์ตที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วอันนี้คือในความคิดของผมนะสำหรับรถสปอร์ตนะครับราคาถูกมากแล้วก็แบบ performance เขาก็ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้นะครับผมสำหรับเจ้า Aston Martin คันนี้นะครับคันต่อมานะเพื่อนๆก็คือเจ้า Cosworth Cinti ตัว Cabrio นะครับคันนี้นะฮะสามารถเปิดแบบว่าเปิดประทุนได้นะคันนี้นะเป็นรถเก่านะครับแต่สามารถเปิดประทุนได้คือสวยมากนะอยากให้เพื่อนๆลองเอาไปแต่งกันดูถ้าใครเป็นสายสาวกพวกเบลเล่อะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมเบลเล่พวกแบบโรลส์รอยอะไรพวกนี้แบบผมมองว่าดีมากเลยคันนี้นะราคาไม่ค่อยแพงนะครับผมนี่ฮะ185,000นะครับแล้วก็ได้เปิดรถเปิดประทุนนะครับดูทรงหรูหรานะครับผมความแรงก็อาจจะไม่ค่อยแรงมากแต่ว่าทรงมันหรูหราแน่นอนนะครับคันต่อมานะครับผมเป็นตัว race car เหมือนกันก็คือเจ้า Jester นะครับหรือ Honda SSX นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นตัว Acura นะครับเป็นตัวใหม่ของ Honda SSX นะฮะอันนี้เป็นตัว race car นี่ก็เป็นรถแรงเหมือนกันนะครับก็บอกก่อนนะครับพวกตัว race car เนี่ยมันมาตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับมันจะเปลี่ยนไม่ได้นะไอ้ลายเนี่ยเพื่อนๆต้องรอซื้อแบบตัวที่เป็นดั้งเดิมของมันนะครับถ้าใครอยากเอาลายออกนะ ตัว race car ต่างกับธรรมดาไหมเอาตรงๆนะ ถ้าเราไปลองขับดูนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างนะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ บางคนอาจจะมองว่าต่างนะ แต่ผมลองขับมารู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างนะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ก็จะมีข้อดีนะครับผมดูเพื่อนๆดูแม็กดิแบบเพื่อนๆได้แม็กแดงมาเลยนะ เนี่ยเขาใส่มาให้กับเข้ากับรถเลยนะครับ แต่เพื่อนๆแต่งสีได้นะ เพื่อนๆอยากเปลี่ยนสีครับเพื่อนๆเปลี่ยนได้ แต่ว่าจะเปลี่ยนลายนะเปลี่ยนไม่ได้ลายมันจะเป็นแบบนี้นะครับคันต่อมาคือเจ้า GP1 นะครับผมหรือ McLaren F1 นั่นเองนะเพื่อนๆแต่ว่ามันจะไม่ใช่ 3 ที่นั่งเหมือนกับชีวิตจริงนะครับ อันนี้จะเป็น เหมือนเขามา modify ใหม่เป็นแบบ2นะครับผมเนี่ยฮะ เอามาทำใหม่แบบว่าเป็น 2 ที่นั่งนะครับผมแต่เสียงแน่นอนครับผมเสียงลั่นแน่นอนใครอยากหารถลั่นๆแต่เป็นซุปเปอร์คาร์ให้มันแบบทรงมันจะเก่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังดูเท่อย่างเงี้ยผมแนะนำคันนี้เลยลั่นแน่นอนนะครับผมโอ้จะหาคันที่ลั่นกว่ามันนี้ยากเหมือนกันนะครับคันนี้ราคา 880,000เท่านั้นเองนะถือว่าราคาค่อนข้างดีนะ ปกติคันนี้มันจะล้าน up นะครับน่าจะลดราคามานะอันนี้นะก็ค่อนข้างจะแนะนำนะครับอันนี้เป็นรถ rare เช่นกันนะใครอยากได้ก็มาจัดกันได้ที่ร้านพี่เหม่งครับสามารถมาลองได้ก่อนนะบางคนบอกว่าเฮ้ยท่อมันลั่นจริงหรือเปล่ามาลองได้เลยนะครับมากดข้างๆรถนะกดตัว E แล้วก็กด test ได้เลยนะครับอยากลองครับพี่เหม่งให้ลองได้ 5 นาทีนะครับคันต่อมานะเพื่อนๆคันนี้ก็จะเป็นคอยวติกนั่นเองนะเพื่อนๆคันนี้เป็นรถแบบดั้งเดิมเป็นรถไฟฟ้า gen แรกๆนะครับผมหน้าตามันจะคล้ายๆโลตัสหน่อยนะคือมันเป็น gen แรกเลยนะที่แบบเป็นรถไฟฟ้าน่าจะเข้า GTA มาภาค 5 นะคือ มันอย่าเรียกว่าเข้าเลยมันมาพร้อม GTA 5 เลยดีกว่านะคันนี้นะเพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นตอนเด็กเนี่ยก็เห็นมันแล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าคันนี้น่าจะมาตั้งแต่เกมเปิดเลยแหละนะครับคันนี้คือสวยมากนะครับราคาไม่ค่อยแพงนะครับผมขับนิ่มๆคันเล็กๆนะฮะเป็นรถออกแนวไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะครับนี่ฮะราคาแค่150,000เท่านั้นเองจริงๆอ่ะรถสวยมากเลยนะสำหรับวันนี้ผมว่าพี่เหม่งเอารถเข้ามาได้สวยมากๆ5คันนี้ผมชอบหมดเลยผมพูดตรงนะผมชอบหมดเลยนะครับผมไม่ติคันไหนเลยเพราะว่ารู้สึกว่าราคาไม่แพงแล้วก็รู้สึกว่ารถพวกนี้มันให้ feeling ที่ดีมากนะครับผมแต่ละคันนะแล้วราคาไม่แพงด้วยก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับถ้าเทียบกับในช่วงหลังที่แม่งเงินแม่งเฟ้อแล้วแบบลดราคาล้าน up อะไรเงี้ยขนาดกระบะอย่าง1.8 ล้านอย่างเงี้ยโอ้โหผมรู้สึกว่าแม่งเวอร์ไปนะครับสำหรับในร้านนี้พี่หมิงนะเพื่อนๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวอาจจะหาว่าอวยเกินไปนะครับผมแต่ลองมา test ดูนะครับผมว่ามาดีอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าสำหรับ5คันนี้นะไปครับเดี๋ยวไป LS กันดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน LS ไปที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนมาเริ่มจากคันซ้ายนะครับคันนี้คือไรต้านั่นเองนะเพื่อนๆเป็นรถแร่นะครับผมเป็นกระบะนะครับทรงสูงๆนะครับผมอย่างนี้เลยนะปกติเนี่ยคันนี้ถ้าหลายๆคนสังเกตนะครับก็จะมาขายแบบลูกค้าเนี่ยเขาจะเอามาทำใน auto shop ของเราบ้างนะครับแล้วเราสามารถซื้อเป็นเจ้าของได้ด้วยนะฮะ สำหรับคันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะผมว่านะแล้วคันนี้แต่งได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับก็ค่อนข้างจะแนะนำนะครับแต่เวลาเอาไปขึ้นเขาผมรู้สึกว่าคันนี้มันแบบแปลกๆอ่ะมันไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันแปลกๆยังไงไม่รู้นะครับผม <laughs> ในความรู้สึกนะมันเหมือนจะดีก็ไม่ดีมันเหมือนจะไม่ดีมันก็ไม่ใช่นะมันเพื่อนสำหรับคันนี้นะผมก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับอยากให้มาลองขับกันดูนะครับราคาแค่ 380,000นะถือว่าถูกมากนะครับสำหรับคันนี้นะเอาไปลองขับข้างล่างได้นะครับผมมากดเหมือนกับร้านพี่หมิงเลยนะครับอันนี้แต่อันนี้กด F นะครับผมกด F แล้วก็ขึ้นไป test ได้เลยนะครับเขาก็จะไป test ข้างล่างของ LS นะอันต่อมานะครับผมคันนี้คือฮากุโชตัวธรรมดานะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นตากับฮากุโช Drag นะแล้วมองว่าเอ้ยแล้วฮากุโชธรรมดาจะสู้ฮากุโช Drag ได้เหรอเอาตรงๆถ้าเราเทียบที่ความเร็วอาจจะไม่ได้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าฮากุโชธรรมดาเนี่ยมันยกล้อเนี่ยโหมันแรงมากนะแล้วแถมมันขับมันนะมันคนละ feeling ไอ้นั่นมันเหมือนแบบกดเรากดหมอบอะแต่อันนี้มันเหมือนแบบเรายกล้อเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคันนี้มันค่อนข้างจะพิ้วอยู่เหมือนกันนะครับผมฮากุโชธรรมดาเนี่ยมันจะมีความที่เลี้ยวดีกว่าฮากุโช Drag หน่อยนะครับเพราะว่าฮากุโช Drag มันยื่นออกมาไงไอ้ข้างหลังนะมันยื่นออกต่อออกมาอีกหน่อยนึงนะครับแต่ฮากุโชธรรมดาเนี่ยมันจะแบบเลี้ยวคล่องๆเหมือนบิ๊กไบค์ทั่วไปเลยนะครับแล้วก็เป็นแบบพวกแบบหน้าตาคล้ายๆพวกฮายาบุสะเพื่อนๆก็อาจจะดูดีนิดนึงในความรู้สึกผมนะผมก็อาจจะชอบเอ็นเอียงไปทางคันนี้มากกว่าเพราะแถมคันนี้ราคาถูกกว่าด้วยนะครับนี่ครับผมราคาแค่ 82,000 เท่านั้นเองนะฮะใครอยากได้นะครับก็มาสามารถมาจัดได้ที่ LS เลยนะเพื่อนๆก็ไม่ได้ลดราคานะแต่คันนี้ก็เป็นรถแรงนะครับเพราะว่าฮากุโช Drag มานะครับทำให้ฮากุโชมาราขายไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ซื้อไปก็คงไปจอดหรือไม่ก็เอาไปยกล้อเล่นซะมากกว่านะครับไม่คงไม่ได้เอาไปขับจริงจังเหมือนกับฮากุโช Drag นะฮะ คันต่อมานะครับผมคันนี้คือเทพเจ้าซุปเปอร์คาร์เลยนะครับผมแต่ว่าก็ตกกระป๋องไปจนคนไม่ค่อยสนใจนั่นเองนะเพื่อนๆก็คันนี้ก็คือเจ้า 811 นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นรถที่แบบว่า <laughs> ผมชอบมากเลยนะ <laughs> ผมชอบมากที่มันเอาไป bug ได้นั่นเองนะฮะแต่ก็ไม่รู้ทำคลิปออกไปยังผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับคันนี้นะฮะอันนี้ลดราคา 30% ด้วยสำหรับวันนี้นะครับผมอันนี้ฮะลดราคามาเหลือ 794,500 นั่นเองนะฮะก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ดีใช้ได้สำหรับผมนะเป็นรถซุปเปอร์คาร์อีกหนึ่งคันที่ดีใช้ได้การความเร็วการเลี้ยวต่างๆนะครับผม ก็ถือว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างดีทั้งที่เป็นรถเก่ามากนะครับมาในยุคแรกๆนะครับผมที่ผมรู้จัก GTA V Online เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับปัจจุบันกลายเป็นรถ rare ไปแล้วใครอยากได้ล้อเงาๆหล่อๆแบบนี้นะครับแนะนำให้มาซื้อที่ LS ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะลองขับก่อนก็ได้นะครับเป็นรถที่ performance นี่ใช้ได้เลยนะครับสมัยก่อนนี่เป็นคู่กัดกับพวกเซโทโนเลยก็ว่าได้นะคันนี้นะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ โอเคมาดูรถรางวัลกันดีกว่านะครับรถรางวัลสำหรับสัปดาห์นี้นะเพื่อนๆก็จะเป็นเจ้า Comet SR นั่นเองนะเพื่อนๆเห็นหน้าตานี่คือจำได้เลยนะครับ โอเค เพื่อนๆถ้าอยากได้นะเพื่อนๆต้องได้ให้ได้ top 5 LS คามิซีรีส์4วันนะครับติด top 5 นะ แบบคือเนี่ย5คนได้หมดเลยขอแค่4วันนะครับหลักๆคือมันใช้เวลาแล้วกันแต่ว่าคันนี้มันเอากลับมาขายในเว็บนะครับมันกลายเป็นรถไม่ rare ไปแล้วนะเพื่อนๆมันเอากลับมาขายในเว็บเลยนะเพราะว่ามันเอามาอัพ Imani Tech ได้นะครับหรือว่าอัพ Agency นั่นแหละมันเอามาอัพได้แล้วนะมันก็เลยกลายเป็นว่าคันนี้มันหาย rare ไปแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ฟรีนะครับผมอันนี้แบบแต่งมาแล้วเนี่ยก็เพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็รับฟรีกันไปนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับ Comet SR นะครับเอา bug ก็ได้เอามาขับธรรมดาก็โคตรหล่อนะครับรถแม่งคันนี้มันหล่อตลอดกาลเลยสำหรับค่าย Porsche นะครับก็ถือเป็นอะไรที่ดีนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ก็น่าจะน่าสนใจสำหรับผมนะก็จะมี สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นครั้งที่แล้วแล้วกัน น่าจะดีสุดน่าจะเป็นของไอจีนนี่แหละเพื่อนๆที่เก็บ36จุดนะครับแล้วก็ได้ชุดนะฮะได้เงินนะครับแล้วก็ มีลายรถนะครับผมของไอ้ P Number FF นะฮะแล้วก็มีของ Auto Shop ส่งลูกค้าแต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ไปส่งลูกค้านะพูดตรงๆนะครับส่วนใหญ่ที่ผมส่งลูกค้าเพราะว่าอยากได้รถแรงๆของลูกค้ามากกว่านะไม่ได้อยากส่งเลยนะครับ <laughs> ก็ถือเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับใครที่เริ่มต้นตั้งชีวิตนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้หวือหวาอะไรกันพูดอย่างนี้เราไม่ได้หวือหวามากนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่แล้วอยากได้ Auto Shop เนี่ยเอามาแต่งรถเนี่ยผมบอกเลยว่าแนะนำมากๆเลยครับราคาค่อนข้างจะลดลงมาพอสมควรแล้วนะครับรวมของแต่งด้วยนะก็ถือว่าโอเคขึ้นนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย